อ่าครับก็สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้อ่ะคลิปนี้นะครับพอดีอ่าผมทำการสั่งเจ้าตัว อ่าเขาเรียกว่าโลโก้นะครับที่เอามาติดบริเวณตรงกระจังหน้านะครับ ผมได้ทำการสั่งมานะครับอ่าตัวละประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ หน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว วิธีการติดตั้งนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก็ซึ่งภายในถุงนะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์อยู่ประมาณ สี่ตัวนะครับ ก็จะมีตัวโลโก้นะครับ เจ้าตัวแผ่น ตัวแผ่นตัวนี้นะครับสองตัวนะครับ แล้วก็สตัดเกลียวเกลียวยาวตัวนี้นะครับสองตัวนะครับ แล้วก็ตัวเมีย อีกสองนะครับ ก็ด้านหลังนะครับ ถ้าสังเกตนะครับ ก็จะมีรูนะครับ ให้เรานำเจ้าตัวตัวเกลียวตัวนี้นะครับมาทำการขันใส่นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ขันใส่ไว้ แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ ผมจะนำเจ้าตัว โลโก้ ที อาร์ ดี ตัวนี้นะครับ ไปทำการติดที่หน้ากระจังนะครับก็ในส่วนของวิธีการถอดกันชนหน้านะครับ ถอดยังไงนะครับคลิปนี้นะครับ ผมจะไม่ทำการถอดให้ ให้ดูนะครับ ก็ ลองไปเลื่อนหาดูในช่องของผมนะครับ คือผมทำวิธีการถอดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลอง อ ถอดตามได้นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่ผมทำการถอดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการอลอง นำเจ้าตัวโลโก้ตัวนี้นะครับ มาลองทาบดูนะครับ ว่ามุมไหนนะครับ พอจะ ใส่แล้วแล้วมันจะออกมาโอเคนะครับ อ่าครับก็ ถ้าหากสังเกตนะครับ ผมจะใช้แผ่นเจ้าตัว เป็นแผ่นนะครับ ผมจะใส่เข้าไปก่อนนะครับ เพื่อให้มันขัด กับบริเวณกระจังหน้านะครับ ไม่ให้เจ้าตัว โลโก้เราขยับเขยื้อนนะครับ แล้วก็จะตามด้วยเจ้าตัว น็อตตัวเมียนะครับ ขันเข้าไปนะครับ ก็ สาเหตุนะครับที่ผมทำให้ดูไม่ได้ก็คือ มันไม่มีพื้นที่นะครับ ก็ผมก็ทำได้แค่มาบอก ประมาณนี้นะครับ ก็หลังจากที่เราทำการติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะใช้เจ้าตัว กาวร้อนนะครับ หรือ หรือใครมีล็อกไทนะครับ ก็แต้มไปนิดนึงนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เจ้า น็อตมันคลายนะครับ เวลาใช้งานนานๆนะครับ เราจะได้ไม่ต้องอมาคอยถอดเจ้าตัว กันชนหน้าขันเข้าไปใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวก็จะเหลือในส่วนของการ ใส่เจ้า ช่องดักลมที่เราทำการถอดออกมานะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการนำเจ้าตัวช่องดักลมนะครับ มาทำการใส่นะครับ ก็จะสังเกตนะครับ บริเวณด้านหลังช่องดักลมนะครับ จะมีเจ้าตัว ล็อกนะครับ อยู่หกตัวนะครับ ก็จะมีสองตัวนี้ครับ แล้วก็สองนะครับ แล้วก็สองนะครับ แล้วก็สังเกตที่บริเวณรูตรงนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ จะมีรูสองรูตรงนี้นะครับ แล้วก็สองรูตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกสองรูตรงนี้นะครับ ตรงที่นิ้วผมชี้นี่นะครับ อ่า ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นหกนะครับ วิธีการใส่นะครับ ก็ ให้เราทำการดันเข้าได้เลยนะครับ ไม่ได้ยากนะครับ ขั้นตอนใส่ แต่เวลาทำการถอดจะ ถอดยากนิดนึงนะครับ อ่า นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการกดลงไปเลยนะครับ จะได้ยินเสียงดังแกลกนะครับ อ่า เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการ ยกเจ้าตัวกันชนที่เราทำการห้อยนี้นะครับ ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการ ใส่พุก อ่านี่นะครับ ก็หลังจากที่ผมทำการใส่เจ้าตัวดักลม แล้วก็ยกกันชนขึ้นแล้วนะครับ ก็ทำการใส่เจ้าตัว หมุดยึดกันชนหน้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะทำการ ดันเจ้าตัวด้านข้างนี้นะครับ เข้านะครับ สองฝั่งนะครับ อ่า แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราใช้บล็อกเบอร์สิบนะครับ หรือไม่ก็ อ่าประแจนะครับ เบอร์สิบขันกลับ ได้เลยครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจอยากจะติดเจ้าตัวโลโก้ รถ แบบต่างๆนะครับ ก็ลองดูคลิปนี้นะครับ เป็นแนวทางนะครับ ก็ อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ในส่วนของ กระจังหน้าบางตัวนะครับ ที่ไม่มีจุดยึดแบบนี้นะครับ ก็ สามารถใช้เจ้าตัวแผ่นที่เขาให้มานะครับ ตั้งเป็นแบบ ใช้เป็นแบบตั้งนะครับ ก็ใช้ขัดได้เหมือนกันนะครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าหากมีประโยชน์หรือว่ายังไงนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านและก็ ท่านอื่นด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะทำอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอติดตามรับชมกันครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ